ขณะนี้ก็ เป็นการปฏิบัติธรรม หลังจาก ทำวัดเย็น สวดเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อ สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจให้สงบ ก็ถือว่าเป็นกิจ ของพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนา ที่บวชมาแล้ว ก็ต้อง ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เพื่อ ชำระ ดวงจิตดวงใจ ให้ห่างไกล จากสัพพกิเลส อันเป็น เครื่องเศร้าหมองใจทั้งหลายทั้งปวง วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมสองห้าหกสี่ พระ ชวิต จันทโชโต นามสกุลศรีสวัสดิ์ พร้อมทั้งโยมพ่อทูล ศรีสวัสดิ์ก็ได้มาบวช เพื่อหน้าที่ของ ชาวพุทธ บวชเอาบุญ ก็คือได้สร้างกุศล ประพฤติปฏิบัติ อยู่ในทานศีลภาวนา บวชแทนคุณ ก็ได้ตอบแทนค่า น้ำนมข้าวป้อน คุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดเกิดร่างกายมาให้การศึกษาเล่าเรียน ให้สติให้ปัญญาให้ทรัพย์สมบัติ การบวชเป็นการ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ทำพระพุทธศาสนาให้ มั่นคงเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป การบวชเป็นการรักษาประเพณี ของชาวพุทธเรา เป็นเมื่อมียุคครบบวชก็ได้บวชเรียนเขียนอ่านบวชเรียนภาคเพียรปฏิบัติ ขออนุโมทนาบุญกับ พระชวิต แล้วก็พระภิกษุ วัดหนองฟานทุกรูป ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติทำวัดสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา เพื่อสร้าง บุญสร้างกุศล ให้สมกับที่ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ได้ มีโอกาส เข้ามาศึกษาปฏิบัติ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐ เป็นบุญเป็นกุศลติดตาม ตัวติดตามตนไปทุกภพทุกชาติเป็นบารมี ทำให้ มีความบริบูรณ์สมบูรณ์ ทั้งร่างกายและก็จิตใจ ขออนุโมทนาบุญกุศลร่วมกัน ทุกท่านทุกคน